พากันแย่งกินปลาพี่น้อง
ง่ายการกินปลาพี่น้องเอ้ยนี่
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ ตัวเงินตัวทอง
ปลา
นำบ่าวผู้ไทย
นี่ครับ
ไผสิชนะศึกนี้ไผชนะน้อ ไปเบิ่งเลยครับ
แย่งปลากันอีก
พากันดึงไปดึงมาอยู่พี่น้องเอ๋ย ไปรับชมเลยเด้อ แย่งกันกินแล้วครับ แย่งไปแย่งมาพี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวมากินนะพี่น้อง
แย่งกินปลาบริการพี่น้องไปเบิ่งนำกัน โอ้สองตัวแล้ว อ่าลากไปลากมา แคมแคมฟังมันจะใหญ่กว่านะครับ ตัวใหญ่ดีนะ
บ่ บ่ติ้งบ่นิ่งเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ติ้งแล้วติ้งแล้ว
ยอดเลยครับ ปลาใหญ่เลยพี่น้อง
เนี่ยกินปลากัน
ตัวใหญ่ขาว
เนี่ย
ตัวใหญ่ครับ
ศึกนี้ใครจะได้ไปนะพี่น้องนะนี่ครับ
แย่งไปแย่งมาพี่น้อง
ศึกนี้ใครจะได้ไปเด้อครับพี่น้อง
ไปกันตามกัน
โอ้โห
ไปไปมา
ตัวฝั่งแรงกว่าพี่น้อง
เบิ่งนำกันพี่น้อง สนุกพี่น้องเลย เด็กสองตัว ตัวนี้สิรุดแล้วพี่น้อง
อืมรุดแล้ว
ตัวปากเรียบร้อยไปแล้วครับ
โอ้ไปแล้วพี่น้องโอ้ คุณ
เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องตามหมดแล้ว
อืม ไปแล้ว
กินอิ่มแล้วก็พากันนอนมาเนี่ยพี่น้องนอนเล่นเนาะ นอนอาบแดดแล้วพี่น้องกินอิ่มแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยพากันนอนเต็มที่เลยครับ สบายดีและสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บาร์ปีเตอร์นะครับผม มารับชมช่องปีเตอร์บาลาวด้วยนะครับ บาร์ปีเตอร์ก็มาอัปเดตตัวเงินตัวทองนะครับผม ตัวใหญ่จริงๆนะ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับหลังนี้เดินไปนะครับท่านผู้ชม ว้าว อะไรใหญ่ๆขนาดนี้น้อง พาพี่น้องกำลังนะครับนะ นี่ครับพากันถ่ายรูปยกใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> ชอบเดินไปนะครับนี่ ว้าว โอ้ ฝรั่งชอบสิ่งนี้มากนะครับ โอ้ พากันนั่งเล่นแบบชิลๆเลยพี่น้อง อ๋อ มาเป็นหลายเลยพี่น้องครับ สะ สยุทธ ต้นไม้พี่น้อง โดยธรรมชาตินะครับเนี่ย ว้าว พากันออกกำลังกายกันนะครับ แมวแมวแมวจับแมวเนาะ มาเบิ่งสาวๆมานั่งเล่นแบบชิลๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่พายเรือนะครับท่านผู้ชม หืม
นอนใต้ครับง่ายนะ
เบิ่งน้องเพิ่นนอนนี่โอ้ยแบบสบายๆเนาะ กันถ่ายรูปกันนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศในสวนนะพี่น้องสวยงามจริงๆนะครับ อ๋อ นี่ครับผม ตัวเงินตัวทองนะครับ ที่ชาวต่างชาติมองข้ามบ่ได้จากจะโตเงินตัวทองนี่แหละพี่น้อง
ว่าแนวท่านี่เหรอวะ
นะ
ไอ้นี่แล่นไปแล่นมา
ขึ้นแถวนั้นเหรอ
แล่นไปแล่นมามันก็
อืม นี่พี่น้องครับตัวเงินตัวทอง โอ้จะขึ้นต้นไม้ จะขึ้นหรือมันจะเขานั่นนะ มุทุถีบเนาะ ว้ายเป็นตัวเงินตัวทองเลยพี่น้อง โอ้โห ของเถื่อเห็นสิ่งนี้บ่ได้พี่น้อง เห็นไหมตัวเงินตัวทอง ฮะ อิหยัง
ฟังนั่นหลาย
อ๋อ
ฟัง ฟังนั้นหลายกว่า ป่าเลยจ้ะ
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ